รู้หรือไม่ ทุกวันนี้เด็กไทยอายุตั้งแต่ 6 ปีขึ้นไป ใช้เวลาอยู่กับสื่อออนไลน์ ผ่านแล็ปท็อป แท็บเล็ต และสมาร์ทโฟนกันมากขึ้น ทำให้เกิดผลเสียคือ 1. เกิดอันตรายต่อสุขภาพ เช่น แสบตา สายตาสั้น อดนอน สมองเบลอ 2. เกิดผลกระทบต่อพัฒนาการด้านอารมณ์ของเด็ก โดยมีอาการฉุนเฉียว ใจร้อน สมาธิสั้น 3. อาจถูกมอมเมาจากสื่อที่ไม่พึงประสงค์ เช่น สื่อลามกและการพนัน 4. อาจถูกล่อลวงผ่านสื่อออนไลน์ เช่น การชักชวนต่างๆ แล้วเราจะมีวิธีป้องกันและแก้ไขอย่างไร ทำได้โดย 1. ควบคุมเวลาการใช้สื่อออนไลน์ให้เหมาะสม 2. สร้างพื้นที่และกิจกรรมสำหรับเด็กให้เหมาะสมกับวัย 3. ผู้ปกครองควรแนะนำการใช้สื่อออนไลน์ที่เหมาะสมให้กับเด็ก เพียงเท่านี้เด็กไทยก็รู้เท่าทันสื่อแล้ว